น่าในเกมสุดท้ายครับประเทศไทยต้องการ 3 เกมรวด มาดูว่าตัวตึงของเกาหลีใต้ที่เพิ่งตื่นขึ้นมาจะสามารถเอาชนะประเทศไทยได้ไหมกับอารีนาในเกมสุดท้ายของประเทศไทยกับเกาหลีใต้ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วย เข้ามาแล้วฝากกดหัวใจ เข้ามาแล้วฝากกดแชร์นะครับ และนี่คือ Mobile Legends แต่พร้อมแล้วไปลุยกันเลย 10 วินาทีตรงนี้ โอ้น่าไหลยังพิมพ์เข้ามาได้นะ ใครหาเพื่อนในเกมหรือใครอยากมีเพื่อนเล่นเกมก็สามารถนะครับเข้ามาได้เนี่ย อะไรครับตอนนี้เกมที่3พร้อมแล้วครับไปลุยกันเลย ตัดก็สู่การเลือกฮีโร่แล้วก็การแบนฮีโร่ในเกมที่3ครับประเทศไทยกับทางด้านของเกาหลีใต้ครับ ฝั่งของประเทศไทยครับประเทศไทยมีด้านของ เนี่ย QUIWN เนี่ย เซนเดอร์13เนี่ยโหแล้วก็มีด้านของฮารุจาก FLY เนี่ยแล้วก็มี TAKT เนี่ย จุสด้านของจุยส์ WRLD เนี่ยจาก UCWR ครับประเทศไทยครับแล้วก็ฮุยแลบเนี่ยจากประเทศไทย ส่วนเกาหลีใต้ครับโอชิครับจากโฟร์เคครับมีเรื่องของ ไรโอจาก LHP นะครับรอสโบเทคครับจาก C จาก EC นะครับแล้วก็เฟรลซี่คนสุดท้ายเนี่ยนะครับเป็นด้านของ XWH นะครับโอ้ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะอ่านยากมากนะครับก็เป็นด้านของเกาหลีใต้ครับในฝั่งสีแดงเกาหลีใต้แบนฟอลลิงนาตาลีออกไปครับส่วนฝั่งของประเทศไทยแบนยูดัสกับหลิงครับ ตอนนี้ ประเทศไทยเกมนี้ น่าจะ ไม่ได้กดดันเท่าไหร่นะแต่เกาหลีใต้เองต้องอย่าแพ้ 3-0 นะฮะอย่าถ้าจะแพ้ทุกทีแพ้ 2-1 พอ ใครเข้ามาแล้วก็นี่คือเกม Mobile Legends ครับ โอ้โหแล้วฝั่งของประเทศไทยก็เปิดรูบี้มาก่อนเลยครับตัว meta อีกหนึ่งตัวนะที่ต้องบอกว่าหลายๆคนก็ชอบเล่นนะรูบี้เนี่ยเพราะว่ามันขัดโอ้มันป่วนมากครับตัวเฉพาะตัวอย่างแฟนนีโดรูบี้เกี่ยวนี่ก็ไปได้ยากเหมือนกันนะเป็นตัวขัดตัวที่แบบเบรกได้แต่ว่าฝั่งของเกาหลีใต้ก็เอามาเหมือนกันครับนี่ครับมีอาร์ลอตมีรูบี้ก็ต้องมีอาร์ลอตเลยครับตัว CC เหมือนกันเดี๋ยวอาร์ลอตนี่คือ stun ด้วยแล้วก็โอ้โหค่อนข้างที่จะเป็นตัวล้วงได้ดีด้วยเดี๋ยว มีแฟนนีกับอาร์ลอตครับเกาหลีใต้ครับฝั่งของประเทศไทยครับฮายาบุสะครับมาแล้ว ใช้ฮายาบุสะในตัวที่2ครับพร้อมกับเรสลี่ตัว late แบกในช่วง late game ของประเทศไทยเนี่ยส่วนเกาหลีใต้ครับน้องจูเลียนครับกับครอส โอ้ฝืนใจหยิบจูเลียนมาครับแต่ครอสเองผมว่าน่าจะยังไม่ค่อยใช่ choice เท่าไหร่เพราะว่าประเทศไทยมีรูบี้ครับ เรียกเป็นเบียทริกครับในเกมนี้เบียทริก ได้จับมาเป็นฝั่งของเกาหลีใต้บ้างครับแต่ว่าฝั่งของเกาหลีใต้แม่เหมือนจะไม่อยากรีบเปิด mage ครับเปิดมาเป็นโรมมิ่งอย่างฟรังโก้ครับ สวัสดีทุกคนครับขอบคุณของขวัญที่ส่งมาให้ด้วยเนี่ยน่ารักมากนะหัวใจส้มเนี่ยสวัสดีแก๊งหัวใจส้มนะบ้านดำนะส่วนบ้านฟ้าก็สบายดีเด้อเดือดๆไป ฝั่งของประเทศไทยครับ ยังไม่เลือก ยังลังเลกันอยู่นะแต่น่าจะ confirm แล้วครับในตัวสุดท้ายเป็นซาเวียครับเปิด mage มาตัวสุดท้ายพร้อมกับตัว โลมิงโอ้เกมนี้ใช้ชูโลมิงครับ แต่ชูกับลูบี้เนี่ยคือเป็นฮีโร่ที่เป็น fighter เหมือนกันแล้วก็สามารถ roam ได้ทั้งคู่เลยนะครับก็ต้องดูเลยครับว่าจะเอาตัวอะไรมาโรมมิ่งนะในฝั่งของประเทศไทยชูเองก็ EXP ได้แล้วช่วงนี้เนี่ยชู Ultimate Skill ชุดเดียวเนี่ยแรงมากนะตัวบางโดนนี่กลับบ่อยอย่างเดียวเลยนะครับโอ้แล้วเปิดฟาซ่ามานี่จะทำให้ตัวเองเล่นยากหรือเปล่าครับนั่นของเกาหลีใต้ครับ ถ้าเอาฟาซ่ามานี่เล่นลำบากแน่นอนครับเพราะว่าตัวอย่างลูบี้กับชูนี่ล้อล้วงครับนี่ครับแล้วเปลี่ยนเลยครับเล่นไม่ได้อยู่แล้วครับเล่นมาเป็นทางด้านของรูน็อกแทนครับด้านเกาหลีใต้ครับ ตอนนี้ ฝั่งของประเทศไทยเลือกครบแล้วเกาหลีใต้ก็ครบเหมือนกันในเกมสุดท้ายประเทศไทยกับเกาหลีใต้ในอารีนามาดูกันว่าจะสนุกขนาดไหนเกมนี้เด็กไทยกับเด็กเกาหลีนะอันยองอาเซโย ครับสวัสดีเจอกันวันนี้นะครับอ่ะใครเข้ามาแล้วขอคนหนึ่งแชร์นะใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามหน่อยสปป.ลาว 2 ทุ่มเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับโอ้โหคุณของขวัญนะครับที่เด้งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะ1ดอกกุหลาบก็เท่ากับ1กำลังใจนะหรือคอมเมนต์เข้ามาได้เนี่ยขอคนละ1กำลังใจเนี่ย1หัวใจก็ได้เนี่ย ขอบคุณมากๆครับ เอาละครับตอนก็สู่สนามอารีนา of the Day ประเทศไทยกับทางด้านของเกาหลีใต้เกมสุดท้ายครับ
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
ประเทศไทยนำ 2-0 ไปแล้วครับเดี๋ยวดูว่าเกมนี้เกาหลีใต้จะ ตีไข่แตกได้หรือเปล่าครับในการเจอกันตรงนี้ขอบคุณคนดูครับ 200 กว่าคนดูตรงนี้แชร์เข้าไปครับเดี๋ยวมาอีกแน่นอนเนี่ยอ่ะมาดู
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
line up ฝั่งของประเทศไทยกันหน่อยประเทศไทยตรงกลางครับเป็นทางด้านของซาเวียครับ skin อาจารย์โกโจโซโดรุเนี่ยโรมมิ่งเป็นรูบี้ครับเกมนี้ให้รูบี้เป็นโรมมิ่งเนี่ยแล้วก็ด้านของไฮยาบุสะครับ jungle ครับด้านบน EXP lane เป็นชูครับด้านล่างเลสลี่เลนทองเนี่ยแล้วก็ฝั่งของเกาหลีใต้ครับส่งฟรังโก้ครับเข้าไปลุยป่าก่อนเลยครับตรงกลาง mage อย่างรูนอสครับ jungle hyper ตรงนี้เป็นฟันนีเนี่ยด้านบนเป็นอาร์ลอต EXP lane ครับส่วนด้านล่างเลนทองเป็นเบียทิกซ์ครับ แหม sniper เบียทิกก็มีเหมือนกันเดี๋ยวดูว่าใครจะแม่นกว่ากันเนี่ยแต่ว่าในเลนกลางเริ่มมีเบรกอะไรครับโอ้โหแล้วโดนไปเจ็บหนักมากครับ
Geri çekil.
รูน็อกโดนเจ็บจริงๆครับแล้วมาในนาม skin ที่แพงมากๆด้วยครับรูน็อก legend ทั้งคู่ครับรูน็อกกับฟรังโก้ครับ แฟนนี้นี่เป็นตัวปัญหาเลยครับถ้าโดนป่วน buff อาจจะเล่นลำบากครับแล้วฝั่งโกไปดึงใส่ผู้เล่นของประเทศไทยและลึกเกินเสีย first blood ให้กับอาร์ลอตครับฝั่งของประเทศไทยครับ โอ้ลึกเกินไปครับน้องรูบี้ครับด้านบนขึ้นมาเล่นอะไรครับน้องฟรังโกจะเอาชูให้ได้ครับนี่ครับภาพตัดมาที่แฟนนี้เลยครับปัญหาคือประเทศไทยคือต้องป่วน buff แฟนนี้ให้ได้ครับถ้าป่วนได้นี่แฟนนี้ก็จะเล่นลำบากอ้าวแล้วลึกเกินไปเหมือนกันอาร์ลอตโอ้เหมือนหิวครับ เกาหลีใต้ใจมันร้อนเลือดมันร้อนเนี่ยใจมันร้อนมากเกมนี้เนี่ยต้องการเอาชนะประเทศไทยให้ได้ครับ ตอนนี้แฟนนีก็ โดนป่วนหลังจากนั้นก็เข้าไป รี HP ใหม่แล้วก็เริ่มที่จะมาเดิน gank อะไรเกาหลีใต้ ชูครับสไลด์ combo ใส่ด้านอาร์ลอนครับด้านบน wave ดันสูงครับตอนนี้แฟนนี้ปิดด้านหลังจะเอาด้านของชูแล้วโอ้โหมีเกาะขาวมาช่วยแฟนนี้ไม่สนกับ Steel Cable พิวๆจะเล่นต่อหรือพอแค่นี้แล้วไปเสียกับอาร์ลอนครับด้านบนโดนกดดันอย่างหนักเลยครับประเทศไทยด้านล่าง gank ยังไม่ได้งานจะเข้าเอาครับประเทศไทยในเกมนี้ครับ โอ้โหตอนนี้เนี่ยเดิน gank เลนล่างมันไม่ได้ครับเพราะว่าฟรังโกเองก็พยายามที่จะช่วยเบียทิกให้ที่สุดเลยครับ เบียทิกตอนนี้มีฟังโก้คอยเลี้ยงด้วยครับอาจจะได้เห็นเบียทิกเกิดอีกครั้งหรือเปล่าในฝั่งของเกาหลีใต้ แฟนนี้เคลียร์ buff เลยครับไม่ได้ไปป่วน buff แฟนนี้ครับเลือกที่จะเอา object อย่างเต่าครับโอ้อาร์ลอตเดินเข้ามาจะเล่นกับประเทศไทยรูบี้เกี่ยวขัดไว้ก่อนครับ3คนของเกาหลีใต้ไม่เล่นครับปล่อยเลยให้กับประเทศไทยครับ ฮายาบุสะได้เต่าเข้า blue buff ต่อครับ ความสามารถของฮายาบุสะคือสามารถแยกร่างได้ครับคือไม่ใช่ว่าแยกร่างครับคือทิ้งร่างเงาครับเพื่อจะไป movement ไปตามเงาแล้วก็ ultimate skill อย่าง Shadow เนี่ยของฮายาบุสะครับสับเลยครับถ้าเก็บ stack เต็มนี่จะแรงมากครับ ขึ้นไปที่ red buff ต่อครับแฟนนี่ ตี creep เอา buff ก่อนครับตัวสำคัญในช่วงต้นเกมอ้าวแล้ว Iron Hook ไปโดนเลดลี่ครับโอ้โหฝั่งโก้ครับไปดึงเลดลี่ได้ครับสาวทีตรงนี้ครับแล้วกดยาวๆเลยครับ รูบี้ต้องถอยอย่างเดียวเลยครับเพราะว่าทีมงานของเกาหลีใต้มาเติมครับ ดูน็อกในพุ่มตรงนั้นมี เหมือน มีแรงที่จะเอารูบี้ด้วยดูว่าไม่กลับหรือเปล่าครับนี่ครับตั้งใจจะเอารูบี้ครับแต่ด้านบนโดนเก็บไปเลยครับ ฮายาบูซาก็เคลียร์ผู้เล่นของเกาหลีใต้ออกไปด้านบนชูดัน tower ได้ครับ โอ้แล้วเข้าไปเจอในเลนล่างรูบี้เกี่ยวสวยครับดาวนิ่งไลท์เข้ามาเลดลี่ครับล็อกหัวคมคม เก็บเบียทิกส์ออกไป ด้านของโฮยแลบครับ ฟังโก้น่าจะเข้าไปเปิดป่าให้ครับโอ้แล้วตรงนั้นมีผู้เล่นของประเทศไทยครับ ไปเล่นลึกเกินก็อันตรายครับเพราะว่า damage ค่อนข้างที่เยอะครับตรงนั้นมีทั้งของซาเวียเลดลี่ครับ แล้วก็ลูบี้ด้วยครับ ถ้าเดินเข้าไปเอาตัวเข้าไปนี่อาจจะลำบากแน่นอนครับ ต้องกลับไปเคลียร์เลนครับซาเวียของประเทศไทยครับ แฟนนี้เกมนี้จะโชว์ความผิวไหวได้ดีขนาดไหนเดี๋ยวต้องมาชมกันครับของเกาหลีใต้ครับ ยังได้ blue buff อยู่ครับนี่ครับฮายาต้องรีบไปป่วนโอ้ยแล้วไปเจอแฟนนีกำลังจะตีอยู่ครับแล้วแฟนนีซิลเคเบิลจะเอาซาเวียให้ได้แล้วโกโจล่วงไปแล้วแฟนนีเก็บเอาซาเวียออกไปครับส่วนด้านของเลนลี่เก็บแฟนนีไล่กันอย่างต่อเนื่องด้านซ้ายมาฮายาจะเอาลูนอกให้ได้ชาโดมีหรือไม่มีตรงนี้โอ้ยแล้วเปิดเงามาเล่นเลยครับแล้วเลนลี่ยิงกดมาแต่ลัด damage เป็นของฮายาบูซาครับ ได้ด้านของ ลูน็อกไปครับฝั่งของประเทศไทยครับ4-4การเงินนำมาอีกแล้วครับ4 นาทีครับ โอ้ตอนนี้เต่าเกิดด้วยครับอาลอตรีบมาหาพื้นที่เลยครับนี่ครับเอาพื้นที่ให้กับแฟนนีครับ พยายามที่จะเข้าไปช่วยแฟนนีก่อนครับลูบี้เติมเลยครับต้องไล่ให้หายาครับเดี๋ยวดูว่าป่าฝั่งประเทศไทยหรือป่าฝั่งของเกาหลีใต้จะได้เต่าตัวนี้ลูบี้เข้าไปเกี่ยวอาร์ลอดครับฟรังโกรีบมาเติมหายายังไม่จบตรงนี้แล้วโดน combo ของซาเวียอาร์ลอดล่วงไปก่อนแล้วประเทศไทยได้ของอาร์ลอดครับ โอ้ด้านหลังมีฟรังโก้ Iron Hook ครับจับเลยครับ jungle ของไทยแย่อยู่แล้วไปเสียให้กับเราฟรังโก้เก็บร่างของฮายาบุสาไปได้แล้ว The Way of Dragon เตะเข้าหน้าของแฟนนีแล้วล่วงไปเลยครับเสียแฟนนีเหมือนกันเกาหลีใต้เลดลี่ลากหัวคมๆเก็บร่างของรูน็อกซ์ออกไป sniper จากเลดลี่เกี่ยวมาดึงกลับซาเวียต้องถอยทันที combo ใส่มาล็อกเลยครับเลดลี่ครับนี่ครับ true damage ครับอีกนัดเดียวส่งฟรังโก้กลับไปคุยกับร่างมะม่วงเป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้โหแรงจริงๆอะเลดลี่ครับอันนี้เป็น skill true damage ครับและจอด tower ในกลางครับแฟนนีซิลเคเบิลมาจะเอา buff ก่อนตอนนี้ไม่รอที่จะกัน tower ในกลางอาจจะเห็นว่ากันไม่ไหวครับแล้วแฟนนีครับโดนโถมเลยครับในพุ่มตรงนั้นมีแฟนนีอยู่แล้วดาวนิ่งไหลจากซาเวียยิงจ่ายไม่ให้แฟนนีได้ฟาร์มครับโอ้ถ้าไม่มีใครมากันให้นี่เล่นลำบากแน่นอนครับแฟนนีแล้วไปเสียบูมาไปกับเล่นไปแฟนนีซิลเคเบิลมาเจอหายาเข้าไปชาโดสับใส่แล้วเสียแฟนนีหน้าของเกาหลีใต้งานเข้าเลยครับด้านเกาหลีใต้ครับด้านบนชูกับอาร์ลอนครับยังมีประเด็นกันอยู่ในเลนบอล โอ้ประเทศไทยพอโถมได้โถมยาวเลยครับแล้วปัญหาคือแฟนนีไม่ได้ blue buff แบบนี้เล่นลำบากครับ โอ้และชูครับเล่นกับอาร์ลอดไม่ไหวครับซีซีเยอะเกินครับต้องถอยแล้วหรอวะลูเบรีบมาเติมครับ ตอนนี้4คนของเกาหลีใต้ครับจะเล่นในเลนบนครับ ฟรังโก้น้อยอยู่ในพุ่มครับ จะเอา รูบี้ให้ได้ครับ4คนออกมาเบียทิกยิงเช็คมาไม่โดนแล้วโดนเกี่ยวกลับคืนมาแทนที่จะดึงออกไปแต่อาร์ลอดฟาดติดตันแล้วดาวนี่ไหลจากซาเวียแต่ไม่สามารถที่ช่วยร่างของรูบี้ได้ไฟตรงนี้ประเทศไทยกับเกาหลีใต้หายาบูซาชาโดใส่ร่างของรูบี้ได้ครับแล้วดูครับเข้าไปปาดมาได้สวยเหมือนกันอาร์ลอดได้ชูส่วนเบียทิกเก็บหายาครับ โอ้เกาหลีแน่นกว่าครับในเลนบนครับ ความพร้อมตรงนี้ของเกาหลีใต้ครับทำให้ด้านบนได้เปรียบครับแล้วดูครับเหลือซาเวียคนเดียวครับอย่าโดน Iron Hook ก็พอครับนี่ครับ flicker หลบได้ครับด้านของซาเวียโอ้แล้วโดนดาวนิ่งไหลส่งอาร์ลอดกลับทันทีเก๋าเกมจัดๆทางด้านของซาเวียของประเทศไทย tower ในเลนบนกำลังจะแตกครับแต่ทีมงานของไทยไม่สนใจมาพร้อมกับเลสลี่ครับ2นัดได้ไม่ได้แล้วเป็นร่างของเลสลี่เก็บเบียทิกส์ออกไปได้โอ้มาเติมได้รวดเร็วครับประเทศไทยครับ โอ้โหตอนนี้แฟนนีรีบเอาเต่าครับแต่ชูเห็นครับไหวพริบทันกว่าไปรีบเล่นกับแฟนนีแล้วเจอ The Way of Dragon เข้าไปหนึ่งทีครับแต่แฟนนีเก็บสไลด์ออกไปได้ดึง Steel Cable รอดมาครับดาวนิ่งไหลจากซาเวียไว้ทันแล้ว โอ้ป่วนจริงๆครับชูของประเทศไทยครับไปโดนนักของฟรังโก้จับมาก็ไม่ไหวเหมือนกันครับตรงนั้นมีนั่งรูนอฟครับ ต่อให้มีกอขาวก็โดนครับเพราะรูน็อกเป็นตัวละลายเกาะเลยครับลูบี้ยังไม่เลิกที่จะป่วนแฟนนีเกี่ยวมา combo จากซาเวียได้แฟนนีและ sniper จากเลสลี่ โอ้ยิง blue buff ตัดก่อนเลยครับ ก็ไม่ยอมให้ blue ของประเทศไทยเหมือนกันครับ ตอนนี้หนักมากครับเกาหลีใต้ครับแฟนนีไม่ได้ buff เลยครับ เริ่มที่จะป่วนแฟนนีครับยิ่งป่วนและยิ่งได้เปรียบครับประเทศไทย ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยครับในเกมของประเทศไทยในเกมสุดท้ายตรงนี้ก่อนที่จะไปพบกับคู่ที่2มันๆเดี๋ยวดูว่าประเทศไทยจะชนะเกาหลีใต้หรือเปล่าลูน็อกซ์ยิงกดใส่รูบี้ซ้าย4คนแล้วมีผู้เล่นของเกาหลีใต้ไปฟาดใส่แล้วดู combo ของซาเวียช่วยเลนลี่ไม่ทันเสียตัว damage ครับประเทศไทยดาวนิ่งไรจากซาเวีย combo คอมจอยเข้าไปครับลัวใส่ทันทีครับด้านของเฟลซี่ครับโอ้โหดูครับเกาหลีใต้ก็อาศัยจังหวะฉาบฉวยได้ดีเหมือนกันแต่ด้านหลังมีฮายากับโชกด conceal เข้าไปได้ครับ ต้องรักษา tower ในเลนล่างให้ได้ครับเกาหลีใต้ตรงกลางแฟนนี้เคลียร์ wave ได้เหมือนกันต้องกลับไปเติม HP เพื่อจะเติมในเลนล่างครับ combo ของซาเวียตรงนั้นมีผู้เล่นของประเทศไทย3คนครับแล้วฝั่งโกเดินลึกเกินไปแล้วเสียกับฮายาบูซาประเทศไทยชาโดพร้อมดาวดิ้งไลท์แต่ลูน็อกครับโอ้ลูน็อกครับรอดอย่างปาฏิหาริย์แต่ชูจะไปปิดตำนานและเรียบร้อยเคลียร์ดาวลูน็อกไปชูของประเทศไทยและ The Way of Dragon ไม่ไหว flicker ทันกว่าครับแล้วเบียร์ทิเกาเกมจัดเก็บชูออกไปครับ โอ้เขาเกมเกินไปครับสุดยอดครับเบียร์ทิกับช็อตนี้ครับแฟนนี้เข้าไป Steel Cable เก็บด้านของฮายาบูซา tower เสียกับซาเวียประเทศไทยก็โถมเหมือนกัน9 นาทีที่บอกเลยว่าจับตาดูให้ดีๆเลยครับเพราะว่าบวกกันทุกช็อตเลยครับประเทศไทยกับเกาหลีใต้ในเกมที่3ครับ แม่ตอนนี้9 นาที15-12เลยครับเกาหลีใต้มีแรงครับมีไฟครับเพราะว่าการเงินไล่มาติดๆครับ27,000ต่อ30,000ครับ เคียวเวฟในเลนบนครับอาหลอดครับตัด wave ก่อนเลยครับ4คน ของประเทศไทยครับชูซาเวียครับแล้วก็เลสลี่พร้อมกับน้องรูบี้ครับ standby ในเลนกลางเหมือนจะเล่นอาหลอดก่อนด้วยครับฝั่งของประเทศไทย หลอดเกิดมาเรียบร้อยครับตัวปัญหาเลยครับประเทศไทยถ้าพลาดหลอดตัวนี้โอกาสโดนสวนสูงมากครับแต่ถ้าได้หลอดโอกาสจบก็สูงเหมือนกันครับ อาหลอดหลุดเลยครับแล้วเดินต่อแถวกันไปแบบนี้อาหลอดไอ2หายนะมาเยือน จูเข้าไปเล่นกับอาหลอดครับลูบี้เกี่ยวใส่อาหลอดมี The Way of Dragon กดบริไฟแข็งไปแต่ช่วยอะไรไม่ได้เสียให้กับเลดลี่เลดลี่เก็บอาหลอดสองไป สถานการณ์ของประเทศไทยเริ่มดีขึ้นครับได้ไป1ตัวครับแต่เกาหลีใต้ยังไม่หลุดหายนะตรงนี้และชู The Way of Dragon สวยๆมาเป็นหน้าของรูบี้เก็บหน้าของเบียร์ทิกโซไปแฟนนี่ซิเคเบิลมาช่วยไม่ทันครับเหลือ3คนเกาหลีใต้ลูน็อกต้องถอยทันทีเพราะตรงนั้น damage ของเลนลี่มันแรงเหลือเกินแล้วลูบี้เกี่ยวสวยแล้วเป็นหน้าเลนลี่เก็บด้านของ ลูน็อกออกไปและกลายเป็นที่แฟนนีที่ไปตัดทางด้านของนักยิงของประเทศไทยได้เหมือนกันครับ โอ้ตัดกันไปตัดกันมาครับไม่ยอมกันเลยครับฝั่งของเกาหลีใต้รับประเทศไทยครับ นี่คือเกม Mobile Legends ครับโอ้โหภาพบอกเลยว่าระดับ Full HD ครับตอนนี้ครับใครที่โหลดเกมนี้มาเล่นเนี่ยต้องบอกเลยว่า frame rate 120 ไปแล้วครับแล้วดูรูบี้เข้าไปเกี่ยวครับ จะเอาให้ได้ครับ Iron Hook ของฟรังโก้พร้อม Dawning Light ของซาเวีย ยังไม่เอาหลอดครับประเทศไทยครับไม่เลือกที่จะเอาหลอดครับ สวัสดีคนดูที่เข้ามาทุกท่านเลยครับเกมที่3ประเทศไทยต้องเก็บ 3-0 ให้ได้ครับ เกาหลีใต้เองก็ต้องการ1เกมไม่อยากจะโดน 3-0 ครับแฟนนี้ครับ หลังจากที่โดนป่วนป่ามาอย่างหนักก็พอได้ buff ก็ต้องรีบเคลียร์ครับ แต่ว่าประเทศไทยไม่สนครับปล่อย buff ครับแลกหลอดครับประเทศไทย นี่ครับ เข้าไปเจอ Dawning Light เช็คครับโดนอาร์รอดไปเต็มๆครับ ดูว่าการขึ้นบ้านของเด็กไทยจะไหวหรือเปล่าแล้วชาโดเข้าไปสับแฟนนี่โอ้แล้วซิลเคเบิลต้องออกไปได้หายาบูซาทักทายได้เจ็บปวดเหลือเกินครับไปลูกจากฟังโก้ไม่โดนครับเกาหลีใต้กับปะด้าของประเทศไทยประเทศไทยน่าจะรอหลอดก่อนแต่ตรงนี้ต้องพยายามอย่าเสียครับถ้าเสียมาอาจจะกลายเป็น counter attack ของเกาหลีใต้ก็เป็นได้ครับเพราะตอนนี้ต้องรอหลอดอย่างเดียวละครับ หลอดมาที่เลนล่างครับนี่ครับมาเลยครับแฟนนี้ต้องรีบเคลียร์ creep เลยครับรู้อนาคตครับต้องตัดหลอดของประเทศไทยด้านบนเลสลี่ยิงใส่อาร์ลอดโอ้ยแล้วไปเสียชูเหมือนกันเบียร์ทิกเก็บเราชูไปครับรูบี้ซันบาย วิบวับรับโชคหรือเปล่าครับบรูน็อกซ์ประเทศไทยต้องใจเย็นแล้วแฟนนี่เข้าไปเล่นกับฮายาบุซาโอ้ยแล้วฮายากดชาโดไม่รอดครับแฟนนี่เก็บมาด้านของฮายาบุซาไปประเทศไทยเสียไปทีละตัวแบบนี้ไม่ดีแน่นอนแล้วฟรังโกเก็บซาเวียนี่คือเกาหลีใต้ครับ โอ้มือไวจริงครับแฟนนี่แล้วไปเอาฮายาได้ครับเอาละครับตอนนี้แฟนนี่ซิลเคเบิลรีบเคลียร์หลอดแล้วครับเดี๋ยวดูว่าเกมสวนของเกาหลีใต้จะตึงขนาดไหนครับฝั่งโก้รออยู่หน้าบ้านแล้วครับเคลียร์ wave ทันทีสร้างความได้เปรียบแล้วครับฝั่งของเกาหลีใต้ครับ โอ้โหแฟนนี่ตึงจัดเลยครับเกาหลีใต้ครับนี่ครับดูครับไม่สนอะไรครับบินอย่างเดียวครับเช็คหาอะไรครับโอ้โหนี่ก็สาจากไททัน โอ้โหบินหมดไม่สนลูกใครครับ13 นาที19 ต่อ 16 การเงินนำห่างเพียงแค่ 2,000 ครับแล้วในผู้มีชูครับต้องถอยออกไปเลยครับเล่นไม่ได้แล้วครับตอนนี้เรนไทยไปป่วนบูบับดาวแฟนนี่ดาวนิ่งไหลไม่โดนดาวแฟนนี่แต่เลนลี่ล็อกอยู่มี body block จากอาร์ลอดพยายามที่จะบัง damage จากเลนลี่ โอ้ช่วยให้น้องแฟนนีรอดอย่างปาฏิหาริย์ครับฟรังโก้รับ damage ต่อเนื่องเลยครับชูเข้าไปจะเข้าไปเล่นแต่เจออาร์ลอนครับแม่ Final Slash ครับเจ็บหนักเหมือนกันฟรังโก้ดึงมาได้หนึ่งคนของประเทศไทยแล้วฟรังโก้จับตุยเลยแล้วเป็นหน้าของเบียร์ทิกเก็บหน้าของรูบี้ไว้ได้ The Way of Dragon ของชูเข้าไปเตะแล้วเป็นเลสลี่เก็บอาร์ลอนไฟนี้เป็นเลสลี่เก็บหน้าของแฟนนี double kill จากหน้าเลสลี่ลูน็อก steal kill เก็บหน้าของเลสลี่ไปได้แล้วเป็น double kill จากลูน็อกแฟนนีโอ้เย่ แฟนนีไม่สามารถที่เล่นได้แต่ว่าเบียร์ทิกนี่เก็บเรียกประเทศไทยไป sniper เข้าคมคม oh my god เกาหลีใต้ โอ้ยเบียร์ทิกจากเกาหลีใต้แม่นจัดครับช็อตนี้ครับอุ้ยทำได้ยังไงครับ โอ้โหสุดจัดเลยครับ โอ้โหแม่นจัดครับเกาหลีใต้ตอนนี้บอกเลยว่ากำลังจะ steal ครับจะเคลียร์ tower ในเลนกลางครับเดี๋ยวดูว่าการ counter attack ของเกาหลีใต้จะนัวขนาดไหนครับทีมงานเกาหลีใต้ set fight กันใหม่ครับประเทศไทยโอ้โหแม่นจริงครับแม่นมากครับต้องบอกเลยว่าแม่นมากครับ โอ้โหดูครับ ตอนนี้14นาทีเกาหลีใต้โอ้โหการเงินครับนำแล้วครับตอนนี้การเงินของเกาหลีใต้นำเลยครับไม่อยากจบ 3-0 จริงๆครับถ้าเล่นแบบนี้ครับ sniper จากเปียทิก2ทุกพุ่มครับเปิดมานั่นดิแล้วมี ดาวรูบี้ครับโอ้เข้าไปล้มสูงครับ sniper จากเลลี่เปิดแบบเหมือนกัน ไม่อยากให้ฟรังโก้ครับเข้าไปโซนครับยึดพื้นที่ก่อนเลยครับรูบี้ครับดึงหลอดมาเลยครับด้านขวามีด้านของรูนัสสายมีเบียทิกครับรอจังหวะเล่นครับ โอ้ดึงกันไปดึงกันมาครับประเทศไทยเกาหลีใต้ครับตอนนี้เกมสุดท้ายด้วยครับเกาหลีใต้ก็ไม่อยากจบ 3-0 แล้วครับด้านซ้ายมีทีมงานของเกาหลีใต้แล้ว combo ของซาเวียลูวี่เข้าไปเกี่ยวมาหายากดชาโดดแถมดาวนิ่งไหลจากดาวซาเวียไม่ไหว damage ของเบียทิกแรงกว่าก็เป็นฮายาเก็บดาวลอโซไปลูน็อกเก็บซาเวียซาเวียเก็บลูน็อกแลกกันไปแล้ว double kill จากเบียทิกเก็บฮายาบุซาและกลายเป็นเกาหลีใต้เบียทิกได้รอดครับงานเข้าเลยครับประเทศไทยโอ้ สุดยอดครับเกาหลีใต้ ประเทศไทยตอนนี้ต้องรับเลยครับชูต้องถอยกลับมารับ damage ของเกาหลีใต้ก่อนครับเพราะว่าทีมงานเกาหลีใต้กำลังจะดันไปเลนกลางครับ โอ้ตอนนี้กลายเป็นว่าเกาหลีครับจะเอาครับโอ้แล้วหลอดมาแล้วด้วยครับประเทศไทยต้องเล่นเลยครับเบียทิกสไลด์หลบได้แล้ว The Way of Dragon ไม่ติดด้วยครับเนาชูโดนเคลียร์ออกไปเบียทิกเกิดจัดเคลียร์ได้ของชูไว้ได้เกาหลีใต้กับประเทศไทยในเกมสุดท้ายจะเป็นยังไงประเทศไทยต้องกลับมาเป็นเกมรับอีกครั้งแล้วครับ ผู้จากเกมบุกที่หนักหน่วงครับกลายมาเป็นเกมรับเลยครับประเทศไทยครับฟรังโกดึงยังไม่โดนครับต้องเคลียร์หลอดลงไปก่อนครับประเทศไทยสายมีฮายาบุซาครับทีมงานของเกาหลีใต้ set fight ครับรออีก2คนจะขึ้นบ้านของประเทศไทยแล้วครับ โอ้โหประมาทไม่ได้เลยครับแล้วดาวนิ่งไหลเคลียร์ wave เลยครับตอนนี้ครับ กูกลับมาเป็นเกมรับแล้วครับในพุ่มผู้เล่นของเกาหลีใต้เยอะมากแล้วโดน Final Slash ครับปาดเข้าไปแล้วเรียบร้อยก็เป็นเรื่องของอาร์ลอสเก็บดาวรูบี้เสียตัวรับ damage ไปถึงตัวครับรูบี้ไม่อยู่ครับเป็นไฟ4-5เกาหลีใต้โถมพร้อม creep ในล่างฝั่งโก Iron Hook เข้าไปแฟนนี้ Steel Cable มาพร้อม Dawning Light ของซาเวีย ดึง Steel Cable เพื่อหาจังหวะครับด้านหลังเบียทิกครับเสีย HP ไปเยอะแต่ว่าเคลียร์ creep เพื่อเพิ่ม HP ได้ครับ ต้องรับให้ได้บ้างแล้วครับไปบุกเขาไม่ได้ต้องมารับคืนบ้างแล้วครับ ฮายาบุไซครับเดินชาโดครับเคลียร์ wave ทันทีครับใช้อันเบส skill เคลียร์ creep ออกไปอาจจะรอเวลาอะไรครับ โอ้จากมุมมองตรงนี้เนี่ยเกาหลีใต้เนี่ยอาจจะต้องรอหลอดครับผมมองว่าเกาหลีใต้จะรอหลอดอีกชุดเดียวครับแต่ประเทศไทยเองถ้า steal Lord ได้ก็น่าสนใจครับคือสิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือประเทศไทยเนี่ยต้องเคลียร์ position ครับดัน wave ให้สูงครับถ้าไปเล่นแบบนี้อันตรายครับประเทศไทยและโดน Final Slash ปาดเข้าไปฮายาบุสะพร้อม Dawning Light ของซาเวียแล้วเป็นเลดลี่ครับยิงเก็บได้ของอารอไปเลดลี่ตัว damage หลักอย่าเสียเด็ดขาดแต่ไปเจอ damage โถมกระหน่ำแล้วเบียทิกเก็บเลดลี่เบียทิกยังไม่หยุดที่จะกอดครับแล้วมากัน3คนครับเราเกาหลีใต้ครับเอาเลยครับตอนนี้น่าจะเล่นชัวร์เลยครับได้เปรียบไฟครับกำลังจะเคลียร์พื้นที่ที่รอไล่ครับ โอ้หรือว่าจะดันจบเลยหรือเปล่าครับเหมือนเกาหลีใต้ไม่อยากได้หลอดครับประเทศไทยพยายามที่จะเล่นครับตรงกลางมีรูบี้และ Iron Hook เข้ามาครับจับใส่รูบี้ดีเบียทิกเก็บได้ก็รูบี้ออกไปเสียรูบี้ไปแล้วครับฝั่งของประเทศไทยครับ โอ้โหนี่ครับ ใจเย็นจริงๆครับแล้วฟังโก้นี่คือชอบดึงโดนในสถานการณ์ฉุกเฉินตลอดครับโอ้ combo ของซาเวียได้ครับและ Dawning Light เอาได้เบียทิกครับประเทศไทยตัว damage หายไปประเทศไทยจะสวนคืนแล้วเป็นว่าฮายาบุสะเกราของฟังโก้แฟนนี้ Steel Cable แต่โดน The Way of Dragon ของชูเบรกไว้แล้ว combo อมตะแตกทันทีต้องจบแฟนนี้ได้เลดลี่ล็อกหัวมาเรียบร้อยเสียดาวแฟนนี้เป็นชูเก็บแฟนนี้ออกไปนี่คือประเทศไทยครับเด็กไทยหาจังหวะจนได้และแก้เกมได้สวยด้วยครับอาหลอดก็ยังไม่กล้าออกมาเลือกที่จะเปิดหลอดเลยครับเลดลี่เคลียร์หลอดกับหน้าของซาเวียครับหายาด้านหลังครับมาแล้วครับต้องได้หลอดให้ได้ครับประเทศไทยเกาหลีใต้ไปพลาดด้วยเหมือนกันครับตอนนี้อาหลอดอาจจะขึ้นสูงไม่ได้ดาวนิ่งไหลเช็คทันทีครับรูนอฟด้านซ้ายมีชูคอยเบรกไว้และได้เป็นที่เรียบร้อยครับทางด้านของเลสลี่เก็บหลอดออกไปประเทศไทยกับเกาหลีใต้เกมนี้ประเทศไทยต้องบุกลายครับ อาจจะต้องขึ้นพร้อมหลอดครับแล้วฮายาครับไปกดชาโดโดน Final Slash ครับขัดไว้ครับลูบี้จะเข้าไปเกี่ยวผู้เล่นของเกาหลีใต้แต่ลึกเกินไปครับมาเลยครับ creep ใน wave กลางครับและเข้าไปเจอ Iron Hook ของฟรังโกหลบได้ครับรูบี้กด conceal ออกไปทางซ้ายครับซาเวียด้านหลัง standby ก็เบียทิกรอหาเวชั่นตอนนี้ต้องเก็บเบียทิกให้ได้อีกหนึ่งครั้งครับของประเทศไทยแล้วเลดลี่เข้าไป2นัดเจอแล้วก็เบียทิก steal kill ไป เบียทิกบอลทางด้านของกอมาตาแล้วเป็นเลสลี่เก็บเบียทิกแล้วเป็นด้านของลูนอสเก็บด้านเลลี่ไปได้โอ้ my god ไฟนี้เดือดเดือดเกาหลีใต้ไม่มีอะไรจะเสียแลกกับประเทศไทยและกลายเป็นดาวดิ่งไหลของซาเวียเติม damage ฟรังโกจับลูบี้เสียให้กับดาวฟรังโกกับลูบี้ครับประเทศไทยกับเกาหลีใต้ยังบวกกันอยู่ครับและชู The Way of Dragon จะเอาลูนอกและเตะหลับเลยครับชูเก็บลูนอกออกไป เด็กไทยกับเด็กเกาหลีมาฮายากดชาโดใส่ทางด้านของแฟนนีแล้วแฟนนีซิลเคเบิลกลับบ้านเพื่อจะรอเดฟรอได้เล่นบนครับฟรังโกกระชากมาไม่เจอใครแล้วโดนปาทันทีแฟนนีตัวแบกของเกาหลีใต้เก็บมาได้ก็หายาบูซาไปได้โดนจบทันทีเหมือนกันแล้วก็อาหลอดเสียให้กับชูครับแล้วดูครับหลอดครับกำลังจะดันบ้านของเกาหลีใต้ครับประเทศไทยกับเกาหลีใต้แฟนนีตัวแบกไล่ปาดตัวบางก่อนนะชูครับโดนเกือบโดนนะไอ้ลูกของฟรังโก้ครับตอนนี้หลอดก็จะเข้าครับแฟนนีสุดความสามารถเลยครับแฟนนีครับต้องกันบ้านให้ได้เกาหลีใต้ต้องกันให้ได้ครับอูเบียที่เกิดครับประเทศไทยต้องระวังครับฟรังโกดึงมาโดนด้วยครับและเคลียร์ทางด้านของซาเวียปลดอมตะซาเวียได้ครับฝั่งของเกาหลีใต้แล้วเสียซาเวียเบียที่เก็บซาเวียนี่คือเกมรับของเกาหลีใต้ โอ้แฟนนีตัวแบกรับทุกอย่างจริงๆครับเกมนี้ของเกาหลีครับโอ้มันจัดครับเกาหลีใต้ไม่เหลือ tower แล้วครับตอนนี้แฟนนีต้องเคลียร์แล้วครับดูว่าจะสวนได้หรือเปล่าครับ20 นาทีตรงนี้เกมตึงๆ31-32การเงิน 65,000 ต่อ 64,000 ครับ โอ้โหเกาหลีครับ def ได้ยังไงครับเหลือจะเชื่อครับด้วยครับตัวแบกเลยครับอาจจะรอจังหวะเลยครับตอนนี้ทำ wave เลยครับเกาหลีใต้โอ้หายาบูซาเองก็พยายามที่จะ ultimate skill ใส่แฟนนีนะครับแต่ไม่ไหวครับ ค่อนข้างที่จะเล่นยากครับเกมนี้ครับประเทศไทยครับ กลับมาสู่ความสงบอีกครั้งครับโอ้โหมันจริงๆครับใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยครับนี่คือเกม Mobile Legends และศึกอารีนาครับระดับหัวที่แต่ละประเทศเจอกันครับเป็นการ war guild ระดับประเทศในเกม Mobile Legends ครับใคร rank สูงได้เล่นครับ โอ้โหแล้วฟรังโก้ไปเช็คมาเจอครีมครับด้านซ้ายมีอาร์ลอดส่วนด้านล่างนี่ด้านของอายาบุซาก็ทำ wave ลอยครับ ดีโทนี่ต้องเคลียร์คือถ้าเกิดเกาหลีจะ gank ต้องเคลียร์ดีโทออกไปครับเพราะว่ามันเปิด vision ครับนี่ครับ มันเปิดเหมือนมันจะบอกว่าเป็นเหมือนวาดครับแม่ทำให้ฝั่งข้ามเนี่ยนะครับ gank ลำบากครับ โอ้ชูครับ ดูว่าใครจะพลาดก่อนครับโอ้แล้วชูไปเปิดลูน็อกครับชุดเดี่ยวหายเลยแล้วชูกล้าเล่นครับเก็บดาวลูน็อกต่อไป The Way of Dragon แฟนนี้จะไปปาใส่ชู combo จากซาเวียประเทศไทยเจอ Final Slash ของไฮด้านของอาร์ลอดครับโอ้แล้วดูครับด้านของฟรังโกจะดึงผู้เล่นของประเทศไทยเบียร์ทิกลวนด้านหลังมาเกี่ยวได้สวยกับลูบี้แล้วปลดอมตะออกไปตอนนี้อยู่ที่ไข่นิ่งกว่าแล้วเลสลี่เก็บดาวอาร์ลอดไปได้ประเทศไทยครับกำลังจะขึ้น wave เลนกลางกาจะจบด้านของเกาหลีครับแต่ไม่เอาหลอดด้วยครับประเทศไทยจะเล่นต่อหรือบอแค่นี้เบียร์ทิกเจ็บหนักหายาเข้าไปซับแล้วเรียบร้อยหายาบุซาเก็บได้เป็นจริงประเทศไทยกับเกาหลีใต้เกาหลีใต้เหลียวแฟนนี้กับด้านของฟรังโก้ครับแต่รีตีบ้านดีประเทศไทยจบไม่จบจบไม่จบเรียบร้อยประเทศไทย winner โอ้โห สู้ชีวิตจัดเลยครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยครับ โอ้โห มา Mobile Legends สุดมันครับประเทศไทยเอาชนะเกาหลีใต้ไป3-0เกมครับ โอ้โห สนุกมากเลยเกาหลีใต้คือแฟนดีตึงมากนะยังไงก็ขอขอบคุณด้วยนะคนที่เข้ามาดูในคู่แรกวันนี้เดี๋ยวคู่ต่อไปนะครับประมาณ2ทุ่มใกล้แล้วนะสปป.ลาวจะเจอกับสิงคโปร์อีกใครที่ยังไม่ไปไหนมาชมเรื่องของสปป.ลาวกับสิงคโปร์ได้นะอีกสักครู่นะยังไงเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ